อืมเพราะลูกปฏิบัติธรรมด้วยตัณหาไงลูก ไม่ได้ปฏิบัติธรรมด้วยฉันทะวิริยะในการที่จะเพียรสลัดบาปอกุศลที่มันเกิดขึ้นในใจ ชีวิตที่ยังไม่สมปรารถนา เพราะว่าศีลอาจจะยังไม่สมบูรณ์ สมาธิของเรายังไม่ตั้งมั่น ฟังธรรมเราก็อาจจะยังน้อยไป จาคะในการที่จะสละบาปอกุศลเนี่ยมันเขาเรียกว่าปัญญาในการเพียรสลัดบาปอกุศลของเราเนี่ยมันยังไม่มากพอเหตุที่ลูกทำมันยังไม่ส่งผล แต่มันจะส่งทันทีที่ลูกเข้าใจว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อละความโลภโกรธหลง แล้วลูกอยู่กับลมหายใจเจริญสติกับการก้าวการถอย หรือเจริญกรรมฐานเกี่ยวกับการทำงานทำเต็มที่ละความโลภโกรธหลง ลูกจะสังเกตเลยนะลูกนะว่าถ้าลูกทำความเพียรอยู่กับลมหายใจสม่ำเสมอเดินก็รู้ขวาซ้าย เห็นอกุศลตากระทบหูได้ยิน ลูกเข้าใจนรกในปัจจุบันเนี่ยพอกระทบปุ๊บไม่พอใจสลัด แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองเดี๋ยวนั้น ที่จริงแล้วว่าลูกพบความสุขสงบภายในแล้วนะ แต่เพราะว่าตัณหามันมีความอยากมากเกิน ผลมันยังไม่ส่ง แต่ถ้าผลมันส่งนะลูก ถึงแม้ว่าลูกจะบอกโอ้ไม่อยากได้มันก็จะได้ เหมือนอุปมาพระพุทธองค์จะอุปมาเรื่องแม่ไก่ฟักไข่ แม้ว่าลูกอะไม่คอย แต่ลูกทำสม่ำเสมอ ยังไงนะลูกไก่ก็ฟัก แต่ถ้าบอกโอ้โหลูกจ้องคอยนะ แต่ลูกไม่ค่อยทำไก่มันก็ฟักบ้างไม่ฟักบ้าง คือมันไม่สม่ำเสมอ คือเรียกว่าผลมันยังไม่ส่ง ไม่ต้องกังวลลูกนะ ถ้าลูกทำจริงนะ แล้วเห็นชาตินี้แน่นอน อย่าคอยนะลูก อย่าให้ตัณหามันทำงานนะ